สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและแพนสปอร์ตแวร์ในช่วง Insight วันนี้พามา Insight กับน้องก๊อฟอภิวัฒน์แจ่มเจริญจากชลบุรีบลูเวฟวันนี้ก๊อฟมีเทคนิคพิเศษอะไรมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
ครับวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการเล่น ของผู้เล่นตัวด้านข้างนะครับ ก็การยกหลอกครับผมทำให้คู่ต่อสู้หลงก็คือหยุดรอเพื่อนเหมือนจะไปข้างในครับ หยุดบอลโยกแล้วก็ไปข้างๆโยกตัวครับ แล้วก็ไปอีกทิศทางหนึ่ง
ครับจากเทคนิคที่เล่นไปเมื่อกี้เล่นแล้วพี่ตามไม่ทันเลยเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงอะไรทำให้เทคนิคนี้สมบูรณ์ครับ
อ๋อ มันอยู่ที่รองเท้าก็พื้นรองเท้าครับ มันทำให้เรา control ฟุตบอลไปได้ตามที่ใจเราต้องการครับ
ครับ
แล้วอย่างฟุตซอลเนี้ยมันเกมมันเร็วครับ มันทำให้แบบยึดเกาะแน่นอะไรเงี้ยครับผม
ครับยังไงก็ฝากคลิปดีๆคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยครับสามารถติดตามพวกเราได้ในสื่อออนไลน์ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้ผมและก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
We're gonna stay up late into the night turns to day. And to the beats as we would dance the blues away.